ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรอ้อญอแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากผลไม้ต่างประเทศ แต่ว่าตอนนี้กำลังบูมอยู่ในบ้านเราเนาะ เพิ่นอาจสิปลูกมาโดนแล้วล่ะว่า แต่ว่าแอ๊ตเสรีฮ้าแต่เอามาปลูก สิเป็นมะเดื่อเนาะค่ะ มะเดื่อหลายสายพันธุ์ เป็นหยังคือมาสนใจมะเดื่อว่าติ ได้ซิมน่ะค่ะ ได้ลองกินไหม ตอนแรกว่ามะเดื่อว่าซั้น เลยบ่ค่อยสนใจปานใด บัดทีนี้พอได้กิน หวานหวาน ก็เลยว่า เอ้า มันก็เป็นผลไม้อย่างหนึ่งเนาะที่จะลองหามาปลูกเบิ่ง มาทีนี้ก็เลย อั่น มีโอกาสไปชมสวนที่เพิ่นปลูกแบบจำหน่ายเนาะค่ะ อยู่ขอนแก่น ก็ติดต่อสวนเพิ่นแล้วก็ลองไปเอามาปลูกหลายหลายสายพันธุ์ โอ๊ย ต้นหนึ่งบ่แม่นถูกเดะค่ะ ต้นละสี่ห้าร้อย ต้นใหญ่แหน่ก็ต้นเป็นพันแหมค่ะ ก็เลยมองว่า เออ น่าเก็บมา มาปลูกไว้ เผื่อเราได้ขยายพันธุ์ในอนาคต อันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์เนาะที่ว่าซื้อเพิ่นมาเดะเนี่ยค่ะ ลองเบิ่งซั้นเดะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ บี เอ็ม เค เค ว่าซั้น นี่ทันได้ออกหน่วย แต่ว่ามื้อนั้นเจ้าของสวนเพิ่นให้ลองชิมอยู่ค่ะ มีทั้งสีออกดำดำแล้วก็สีเขียว แต่ว่ารสชาติคล้ายคล้ายกัน อันนี้สิใบ ใบ ใบออกรีรีเนาะ บ่แฉก อันนี้ก็สิคือใบ ใบบักหุ่งน่ะค่ะ เป็นแฉก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแฉก นี่มัน อันนี้แม่นพันธุ์แบล็กอิสราเอลว่าซั่น อันนี้เอามาแต่สวนนั่น สวนใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ อยู่ขอนแก่น มีหลายสายพันธุ์เด้ อันนี้ก็เป็น คอนาเดีย คอนาเดียก็สิใบเป็น เป็นแฉกๆสิเนาะค่ะ พันธุ์นี้ใบสิออกกลิ่นหอม เจ้าของสวนใหญ่ที่เพิ่นขายให้เพิ่นบอกว่า เอาไปทำชงชาได้ว่าซั่นค่ะ กินได้หน่วย กินได้ทั้งหน่วยทั้งใบว่าซั่นเดะ ลองดมเบิ่งมันก็หอมหอม หอมแบบว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ บ่รู้ว่าสิเปรียบเทียบใส่กับกลิ่นอิหยังมันบ่เคย บ่เคยได้กลิ่นแบบนี้เนาะ ก็เลยบอกบ่ถูก คอนาเดีย มาที่นี่ อันนี้ก็สิใบแตกต่างกันเด้ค่ะ นี่ อันนี้ก็สิว่ามี มี มีแฉกแบบน้อยๆจั่งซี้แหม ถ้าใบยังอ่อนอยู่สิบ่มี ใบแก่จักหน่อยแล้วก็สิมี อันนี้สิเป็น อิลักกี้ว่าซั่น อันนี้มีหน่วยตะปอแตะแปะแล้วเด้ อันนี้ติดมากับต้นมันค่ะ นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่หน่วยมันน่ะ น้อยๆนี่ ติดมาสองหน่วย มาที่นี่ก็มีอีกค่ะ แบล็กจินัว แบล็กจินัวว่าซั่นอันนี้ นี่ คล้ายกัน การขยายพันธุ์ก็บ่ยากเด้ เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นว่าเนาะ แอ๊ตเสรีก็เลยลองเบิ่ง นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่อั่น ชำไว้ นี่นี่นี่ ชำไว้ กำลังปลง อันนี้สิแม่น อันนี้ก็แม่นอีกพันธุ์หนึ่ง นี่ จีนโอเฟน จักมันเป็นหน่วยจั่งใด คือกันล่ะติ แต่ว่าคนละสีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่แอ๊ตเสรีหัวแต่รู้จักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสวนใหญ่เพิ่นก็สิรู้จักแต่โดนแล้วล่ะวะ หัวแต่สนใจค่ะ เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเก็บสายพันธุ์ไว้ ห่าเทื่ออนาคต ได้ปลูกขายคือเพิ่น นะคะเนาะ มื้อนี้แอ๊ตเสรีก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่กำลังรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ